พี่น้องมาแล้ว
อิหยัง
ถือซอยแน่ ถือซอยแน่
พี่พี่
อันนี้พอ ถือกล้องให้เอื้อยนำ <laughs> เขามาถือของใส่กัน เอานี่พร้อม
อันนี้เจ้าก็ได้กินหมูกระทะ
เจ้าเอาอันนี้พร้อม เอากล้อง เอากล้องไวไฟให้นำอ่าโอ้ย จังแม่นเป็นเวียก จังแม่นผู้หูผู้ไข่วันไป
เดี๋ยวหนูกลับมาเอาเด้อจ้าหมูกระทะนะ
ย่างมาต้น <laughs> เขามาซอยกันขนของก่อน อ่า นี่เนาะไป โอ้ย จังแม่นนั่นใส่ง่ายใส่คล่อง ใช้ง่ายใช้คล่อง ช่วยกัน น้องมันจะเก็บของไว้ตลอดเด้ซุมื้อเก็บของแล้วแหละมันก็จะมาเก็บของซอยอ้ายเพิ่นเพราะว่าอ้ายเพิ่นน่ะซ่าฮะโอ้ไม่หยังแม่สิไอ้ใช่ไผล่ะโอ้อืมแล้วก็เก็บของซอยกันจังซี่ล่ะพี่น้องยงยังยงยังซุมื้อ
โอ้ยของกิน
เก็บของซอยวัญญพรพร้อมเถื่อ
นั่นคือกล่อง Wi-Fi
อืมเขาก็จะเอาของใส่รถไปก่อน อันกดล็อกแน่อ้ายปลดล็อกแน่
กดล็อกไม่ได้มันต้องเอากุญแจ
ก็นั่นละอันนี้มากดพี่เอาของใส่ไว้ในรถไหมเพิ่นเก็บของซอยกันซอยกันทำมาหากิน
เอามันก็
เอามือโจกแหม
เปิดดิมันว่าล็อก
<coughs>
เว้ยกระเบิงเฮานี่
เอาก็คือบ่ปรุงก่อน
คืนเว้ย
เอาเอาเอากูยอมแล้ว <laughs> กูยอมแล้ว
โอ้กูรู้
<laughs> กูย่าน กูยอมแล้ว
มันมานั่น
<laughs> โอ้เอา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 อย่าอย่าอย่าตีกันเอาเอาอย่ามาตีกันใส่รถข่อยเด้อจะเปิดประตูไว้เฮ็ดหยังนั่งสองบาท
ถามว่ามึงสู้สู้อะไรบ่ถามว่ามึงสู้อะไรบ่
เอา
ถามว่ามึงสู้อะไรบ่เดี๋ยวจับกูเรียกกู
เอาเบิดกันคลิปสวีทหวานแหววข่อยเอออย่าตีกันมาใส่รถข่อยก็พอโอ้ย ตายแล้วคลิป วี พี <laughs> ปิดรถก่อนดอกจังว่านี่ <laughs> ซื้อส้ม คนญาติส้มห่อสุดท้ายกันติ
ตัดไปลงแหน่
สงสัย สงสัยอันส้มมันเหลือห่อสุดท้ายแล้วที่นี่ มัน ผู้นี้ก็อยากผู้นี้ก็อยาก เพิ่นก็เลยบ่ยอม เออเอา
ย้านเขาดึงขวดดึงหยังมาถูกรถนั่นแหละ
<laughs> ข่อยก็ย้านรถข่อยเนาะนี่รถข่อยจอดอยู่นี่เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี่ ข่อยไปยืนเฝ้ารถข่อยก่อนเด้อ
เป็นหยังกัน
โอ้ย
ก็สิแม่นเรื่องชู้
บ่แม่น
เรื่องชู้เรื่อง
ก็จังว่าเพิ่นญาติส้มหมูอันห่อสุดท้าย
อ้อเหรอ
เออ อันส้มหมูมันเหลือห่อสุดท้าย <laughs> เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยญาติกันซื้อ
พี่ลองกิน
โอ้ย เอาพี่น้อง เอาวสานคลิป VP ไปไปเฮาก็ได้เฝ้ารถ ดูแลรถไม่หยังเจ้าชายคอยกินติ
เพิ่นซื้อ เค เอฟ ซี มาฝาก
อ๋อซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากเบิ่งรถเฮาดูข้างหน้ามันเป็นหยังบ่ล่ะ อ้าย บ่แม่นเขามาสุยรถเฮาติ โอ้ยสะอ่อน ซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากกัน เออ เอา ว่าแต่บ่เป็นหยังก็โอเคแล้ว <laughs> ข้อยก็ตกใจเบิดข้อยเอาของมาเก็บรถ ป๊าด ซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากกัน แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์นั้นญาติซื้ออั่นส้มหมูกัน
เออ
<laughs> ไปไปพี่น้องไป รถเจ้าเด้บัดนี้ รถราชันเด้นั่น
บายบาย
รถมันหนีพอ
ภาษีห้า ไปไปไปพี่น้องไป
ย่าน
สิไปเอาหมูกระทะแล้วค่ะ แม่ใส่ไปเอาหมูกระทะ
เออไป
หลายอย่างที่แนวกินบ่อ้วนจั่งใด
เออบ๊ายบาย
พี่แนวกินเต็ม
เขาเอามาฝากพี่แนน
อืม
แต่ว่าก็ได้หลาย
กินแต่หมูกระทะติ
บายบาย
บัดนี้ไปกินไสบัดนี้
ไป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 อ้ายเบิ่งรถเด้อ
เอาทาหมอก็ไม่